12 12 12 12 พอท่านแห่งการเปลี่ยนแปลงและการตื่นรู้หลากมิติ วันที่ 10 11 12 ธันวาคม 2024 เพื่อนๆที่รัก เราอยู่ในช่วงกลางของพลังงานอันมหัศจรรย์ ที่รู้จักกันในชื่อพอท่าน 12 12 หรือ Trinity Consciousness Gateway ซึ่งจะถึงจุดสูงสุด ในวันที่ 12 ธันวาคม ปี 2024 นี้ ความเข้มข้นของเสียงสะท้อนเชิงตัวเลขนี้ ถูกขยายมากขึ้นเป็นพิเศษ เนื่องจากเสียงสะท้อนเป็น4เท่า 12 12 12 และ 12 พอท่าน 12 12 นี้ สอดคล้องกับเกตเวย์ หลักที่เกิดขึ้นในปี 2012 ซึ่งเป็นเกณฑ์พลังงานพื้นฐานของ 12 12 12 ในปี 2012 ลักษณะเฉพาะของพลังงาน พลังงานของพอท่าน 12 12 12 12 นั้นมีเอกลักษณ์และหลากหลายแง่มุม มันขยายการกระตุ้น DNA กระตุ้นการอัปเกรด และเปิดใช้งานรหัส และศักยภาพที่อยู่นิ่งๆ ภายในโครงสร้างเซลล์ของคุณ พอท่านนี้ ยังปรับปรุงมนุษยชาติให้สอดคล้องกับกริดของ Christ Consciousness ซึ่งรวบรวมความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความเห็นอกเห็นใจ และความเป็นหนึ่งเดียว ส่งผลให้เกิดการกระตุ้นการรับรู้หลากมิติ ขยายการตระหนักรู้ของคุณ และช่วยให้ คุณเข้าถึงและรวบรวมสถานะของจิตสำนึกที่สูงขึ้น และเชื่อมต่อกับตัวตนหลากมิติของคุณ ผลกระทบของพอท่าน พอท่าน 12 12 12 12 ส่งเสริมความสามัคคี และความร่วมมือระดับโลก ส่งเสริมความรู้สึกเชื่อมโยงร่วมกัน และกระตุ้นให้แต่ละคน ทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ขณะที่คุณนำทางพอท่านนี้ คุณอาจพบกับความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายของจิตวิญญาณของคุณ ช่วยให้คุณสอดคล้องกับศักยภาพสูงสุด และภารกิจในชีวิตคุณ พอท่านนี้ ยังอำนวยความสะดวกในการปลดปล่อยรูปแบบเก่าๆ กรรม และการอุดตันของพลังงาน ทำให้คุณเป็นอิสระที่จะรวบรวมตัวตนที่แท้จริงของคุณ ขณะที่คุณรวมพลังของพอท่านเข้าด้วยกัน คุณอาจมีความเห็นอกเห็นใจและละเอียดอ่อนต่ออารมณ์และพลังงานของคนรอบข้างมากขึ้น คุณอาจสัมผัสถึงการเชื่อมต่อ กับหัวใจจักรวาล รู้สึกถึงการเชื่อมต่อ ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับจักรวาล และความรักที่เป็นพื้นฐานของการดำรงอยู่ทั้งหมด สัญลักษณ์ของตัวเลข เลข 12 มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญในพอท่านนี้ หมายถึงความสมบูรณ์ ความสำเร็จ และการบรรลุการตรัสรู้ทางจิตวิญญาณ ในประเพณีทางจิตวิญญาณหลายๆ เลข 12 ถือเป็นเลขหลักที่เกี่ยวข้องกับอัครสาวก 12 คน 12 ราศี และ 12 มิติของจักรวาล การซ้ำเลข 12 ในพอท่านนี้ขยายพลังงาน ส่งสัญญาณถึงโอกาสอันลึกซึ้งสำหรับการเติบโต และการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณ เลข 3 ซึ่งฝังอยู่ในลำดับ 12 12 12 12 เพิ่มชั้นของสัญลักษณ์ให้กับพอท่านนี้ เลข 3 หมายถึงตรีเอกานุภาพ ความเป็นหนึ่งเดียวของร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ การแสดงออก และพลังแห่งสวรรค์ การปรากฏตัวของเลข 3 ในพอท่านนี้ ชี้ให้เห็นว่าพลังงานที่เล่นอยู่นั้นไม่เพียงพอ แต่เปลี่ยนแปลง แต่ยังสร้างสรรค์และแสดงออกอีกด้วย ในปีนี้เสียงสะท้อนเชิงตัวเลขของ3นี้ ถูกขยาย4เท่า ส่งผลให้เป็นเลข 12 อีกครั้ง การบูรณาการพลังงาน เมื่อรวมพลังงานข้อมูลเชิงลึกของพอท่าน 12 12 12 12 อย่างเต็มที่ ให้ใช้เวลาในการทำสมาธิและเชื่อมต่อกับศูนย์กลางหัวใจของคุณ ปล่อยให้ตัวเองเข้าถึงพลังงานของพอท่าน กำหนดเจตนาที่ชัดเจนสำหรับการเติบโตส่วนบุคคล วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ และการมีส่วนร่วมต่อส่วนรวม และจินตนาการว่า ตัวเองรวบรวมศักยภาพสูงสุดของคุณ การ grounding ลงดินและจัดศูนย์กลางตัวเองก็เป็นสิ่งจำเป็นเช่นกัน มีส่วนร่วมในการออกกำลังกายเบาๆ การทำสมาธิ หรือการใช้เวลาในธรรมชาติ เพื่อ grounding ลงดิน จัดศูนย์กลางตัวเองโดยจดจ่อกับลมหายใจ และปลูกฝังความรู้สึกสงบภายใน อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอและบำรุงร่างกายด้วยอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และอุดมสมบูรณ์ด้วยสารอาหาร ด้วยการโอบรับพอท่าน 12 12 12 12 คุณจะสามารถเข้าถึงพลังงานของการเปลี่ยนแปลงและรวมข้อมูลเชิงลึกและการกระตุ้น ที่จะนำทางคุณในการเดินทางของการเติบโตทางจิตวิญญาณและการค้นพบตัวเองในช่วงปีใหม่ที่จะมาถึง พระจันทร์เต็มดวงครั้งสุดท้ายของปีวันที่ 15 ธันวาคม จะมอบแรงผลักดันให้กับเราในการปล่อยวางและล้างชั้นที่ลึกกว่า ก่อนที่เราจะพบกับความถี่ใหม่ในปี 2025 คอยติดตามการอัปเดตเพิ่มเติมในขณะที่เราสำรวจพลังงานเดือนธันวาคมที่น่าทึ่ง แต่ลึกซึ้งเหล่านี้ ขอให้มีความสุขในวันนี้ด้วยรักเราคือหนึ่งเดียว โดยสรุปในปี 2024 พอท่าน 12 12 เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่ทรงพลัง ช่วยให้เราปลดปล่อยอดีตเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริง และก้าวสู่ศักยภาพสูงสุดของเรา เชื่อมต่อกับตัวเองทำความเข้าใจและยอมรับตัวตนที่แท้จริงของเรา ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆหรือหากใครสนใจ ที่จะสนับสนุนช่องเพื่อเป็นรักและแสงสว่างสามารถส่งผ่านบัญชีหรือสนับสนุนหนังสืออีบุ๊กที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ